สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เจ้าของช่องกลับมาแล้วนะคะ ก็กลับมาให้เห็นหน้าเห็นตาเจ้าของช่องกันแล้วนะ ก็หายหน้ากันไปหลายเดือนเลยนะคะ ก็ไม่ได้มาเจอกันหลายเดือนก็เอ่อ ก็ลงแต่คลิปสวดมนต์นะ ก็มีคลิปทำคลิปสวดมนต์คลิปอะไรไปคลิปสั้นไปนะคะ ก็มีคนเข้ามาติดตาม เพิ่มขึ้นมาก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามช่องช่องนี้นะคะ ช่อง ผู้หญิงที่ทำสวนอยู่คนเดียวนะคะ ก็ก็ก็มีเหตุนิดหน่อยทำให้ไม่ได้ทำคลิปต่อนะคะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ ก็ ก็ก็คงจะต้องทำสวนต่อให้ดูต่อ แต่ว่าก็อาจจะมีอะไรมาเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะมีพาไป ไปเที่ยวบ้างนะคะอาจจะมีพาไปเที่ยวนอกสถานที่บ้างอาจจะไปเที่ยวแถวๆที่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละเนาะแล้วก็อาจจะมีการ ทำอาหารให้ดูด้วยนะคะทำอาหารให้กินด้วย รสชาติจะชิมได้ไม่ได้นั้น อันนี้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังก่อนนะแต่ หลักๆคอนเซ็ปต์เดิมของเราก็คือก็ยังคงทำสวนอยู่เหมือนเดิมนะคะหวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อนะคะ ใครที่ เพิ่งจะเข้ามาดูนะคะ ก็จะเห็นแต่บทสวดมนต์เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ก็มีสลับกันไปบ้างนะคะ สวดมนต์บ้างทำใจให้มันสงบนิ่งอะไรพวกนี้นะคะทำใจให้มันดีๆขึ้นไว้นะคะ ก็วันนี้ก็ เปิดคลิปมา ก็ เดี๋ยวหน้านี้หน้าฝนนะหน้านี้หน้าฝนสวนเรามันจะรกนิดนึงนะคะ มันก็ สวนก็ยังคงรกอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราสู้กับหญ้าไม่ไหวหน้าฝนนี้หญ้าหญ้าเยอะมากนะคะฝนตกทุกๆวันเลยค่ะฝนบ้านเรา แต่ก็ก็จะพาดูคร่าวๆนะคะว่ามันก็จะมีต้นไม้บางพวกที่มันจะสวยตอนหน้าฝนนะ อย่างเช่นพวกประเภทไม้เลื้อยไม้อะไรพวกนี้แล้วก็ผักที่เราปลูกนะ ถ้าเป็นพวกผักกาดผักอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะ ฝนตกใส่ไปหมดเลย แต่จะเอ่อจะมีเหลือก็พวกที่เป็นเลื้อยเป็นเถาอย่างเช่นพวกพวกบวบนะ พวกบวบ พวกฟักทอง พวกแฟง พวกมะระ พวกตำลึงอะไรพวกเนี้ยเราก็จะยังพอได้เก็บกินอยู่นะคะ ส่วนพวกต้นไม้บางพวกก็ต้องอยู่ในร่มก่อนนะ โดนฝนมากๆก็ไม่ดีนะเขาจะเน่านะคะ แล้วก็ช่วงที่แดดที่ผ่านมาเนี่ยบางต้นเขาก็ ใบเหลืองใบอะไรไปเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมสวนคร่าวๆไปก่อนนะ อันไหนที่ดูให้ดูได้นะ ก็ให้ดูไปก่อนนะ อันไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยดีก็ก็อย่าเพิ่งดูแล้วกันนะคะ วันนี้มีต้นไม้มานำเสนอด้วยนะ มีว่านที่อ่ามีต้นไม้ที่หลายๆคนไม่รู้จักนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะอาจจะยังไม่รู้จักต้นนี้แล้วก็มีน้อยมากแล้วก็ เริ่มจะหาดูได้ยากแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูสวนกันนะคะ แรกนี้ก็ให้ดูของสวยๆงามๆไปก่อนเนาะ ฝั่งนี้ก็พอจะดูได้นะคะ พอจะเป็นระเบียบขึ้นมาหน่อย พวกนี้จะเป็นส่วนของพวกไม้ประดับนะคะ พวกไม้ประดับ พวกแคคตัสอะไรพวกนี้นะ สับปะรดสีพวกนี้ พวกบอนพวกอะไรก็จะเอามาจัดไว้ทางนี้นะคะ ตอนนี้มันก็ไม่ไม่รกแล้วนะ พอดีมันถอนหญ้าแล้วก็มีผ้าปูผ้าปูกันหญ้ากันอะไร พวกไม้ประดับพวกนี้ก็ย้ายมาอยู่ทางนี้แล้วนะคะ จำซุ้มตรงนี้ได้ไหมค้าง เดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะ ตรงนี้ก็เป็นพวกบอนสีนะคะพอดีหน้าฝนบอน บอนเขาจะขึ้นมาตอนหน้าฝนนะคะ จะเริ่มมีใบมีอะไร ส่วนหน้าร้อนเขาจะเหลือแต่หัวนะใบเขาจะไม่เหลือ อย่าไม่ต้องตกใจนะใครเลี้ยงบอนอ่ะใครเลี้ยงบอนแล้วเกิดว่าใบเขาเหี่ยวแห้งอะไรไปอ่ะหน้าหน้าร้อนหน้าแล้งอ่ะมันก็เป็นปกติของเขานะคะ แต่ว่าเวลาพอหน้าฝนนะเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาอีกนะ อย่างเนี่ยเห็นไหมคะตัวเนี้ยตัวนี้คือว่านนะคะ พวกว่านดักแด้ว่านดักแด้ก็เหมือนกันค่ะ พวกพืชตระกูลหัวพวกนี้นะ พอถึงหน้าแล้งหน้าร้อนนะเขาหายหมดแล้วค่ะใบเขาก็จะมีแต่หัวอยู่ข้างใน แต่พอฝนตกมาได้ไอฝนเขาก็จะเริ่มแตกหน่อแตกใบขึ้นมานะคะ นี่เราก็ย้ายมาพวกอันนี้พวกชมชมพวกนี้ก็มันมันจริงๆแล้วมันโดนน้ำฝนมากไม่ดีนะ แต่ว่ามันไม่มีที่ไว้ ก็เอาไว้กลางแจ้งแบบนี้แหละให้มันตากแดด จำซุ้มตรงนี้ได้ไหมเอ่ย ซุ้มตรงนี้ค้างตรงนี้นะค้างอาเสาวรสที่เราทำตอนนั้นที่ตากแดดร้อนๆทำ ตอนช่วงต้นปีนะคะ ตอนนี้มันก็เสาเสาวรสมันเลยขึ้นมาแล้วนะ ตอนที่ฝนตกใหม่ๆใบมันก็คลุมอยู่นะคะ แต่มันมีนกอะ นกมารังแก มีนกมาคอยเขี่ยใบมัน แต่ว่ามันมีลูกอยู่นะคะ แต่ว่านกมันมาเขี่ยใบมันร่วงลงพื้นหมดเลย แต่ว่าดีที่ลูกมันไม่ร่วงนะคะ ก็มีดอกมีอะไร เนี่ย ก็กะว่าจะได้ร่มเงาของของเสาวรสหน่อยนกก็มาเขี่ยใบมันร่วง แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังมีมีลูกให้เราอยู่นะ ถึงลูกมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ก็มันก็พอมีลูกมีอะไรมีดอกให้เราได้เก็บกินเลยนะคะ แต่นี้เสาวรสนะ แล้ว ฝั่งนู้นมันจะรกนะตัวตัวค้างมันจะล้มนิดหน่อยก็อ่า ก็ไม่อยากจะเดินเข้าไปนะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูตรง ต้นบวบนะ ก็ลงบวบไว้ตรงนี้แหละทำหลักบวบ หลักบวบไว้ตรงนี้ ไอ้ที่เห็นกองกองอยู่ตรงนี้ก็คือคือไอ้นั่นอะไอ้เขาเรียกกระชังบกมันมันรั่วไอ้ตัวนี้มันรั่วแล้วมันเลี้ยงปลาไม่ได้แล้วก็เลยเอามากองไว้กะว่าจะทำที่ปลูกผัก แต่ว่าตอนนี้ยังปลูกไม่ได้ฝนมันแรงอยู่นะ ฝนมันแรงมันก็ปลูกไม่ได้รอให้ให้ให้ฝนมัน อ่ะเบาๆกว่านี้ก่อนนะใกล้ๆหน้าหนาวแล้วค่อยปลูกผักกินกันนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครดูคลิปช่องนี้บ่อยๆก็จะเห็น จะเห็นแต่นี้เยอะมากช่วงนี้ออกเยอะมากตัวนี้เขาเรียกว่าไพรด่างกันนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าไพรด่างนะวันหลังอ่าวันหลังจะพามาทำความรู้จักกับไพรด่างกันนะคะแต่วันนี้มีมีอีกตัวหนึ่งให้ดูก่อน ตัวนี้มีเถามันเลื้อยขึ้นเยอะเลย ตอนนี้เราผ้าคลุมก็จะขึ้นมาคลุมไว้นะคะเพื่อที่จะได้มีทางเดินเพราะว่าถ้าไม่คลุมเราจะเดินไม่ได้แล้วหญ้ามันสูงมากหญ้ามันสูงเร็วมากเลย ตอนนี้ค่ะก็ลงบวบมีบวบแล้วก็มีแฟงนะฟักแฟงนะลงไปด้วยกันหยอดไปด้วยกันเลย เพราะว่าเราไม่มีคางให้มันก็จะให้มันอยู่ด้วยกันแล้วก็มีอีกตัวนึงที่มันแซมขึ้นมากับผักนะ เห็นใบเห็นไหมคะใบที่มีลักษณะเป็นสามแฉกแบบนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าอืมเรียกว่า กระเช้ากระเช้าถุงทองนะคะ กระเช้าถุงทองรู้จักกระเช้าถุงทองไหมคะ กระเช้าถุงทองกระเช้าสีดากระเช้าสีอ่ากระเช้าผีมด นะคะก็ น่าจะอันเดียวกันนะแต่เรียกชื่อไปคนละแบบ อ่าเขาก็จะอยู่ตระกูลเดียวกันกับ อ่าไก่ฟ้านะคะรู้จักไก่ฟ้าพญาลอไหมที่ดอกเขาสวยๆอะค่ะไก่ฟ้าพญาลอ เขาจะมีดอกเหมือนเหมือนตัวไก่จริงๆอะเหมือนไก่เหมือนนก แต่อันนี้มันเป็นกระเช้านะกระเช้าเขาเรียกกระเช้าถุงทองกระเช้าสีดากระเช้าสีสีมดตัวนี้คือดอกของเขานะคะตัวนี้คือดอกของเขาใบเขาก็จะมีลักษณะเป็นสามแฉกออกเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีลักษณะเป็นเถาเลื้อยเลื้อยไปเรื่อยๆมีที่ไหนให้เขาเกาะเลื้อยเขาก็จะเลื้อยไป นะคะ พอเขาเป็นผลนะคะเขาเป็นผลเป็นผลแล้วเขาแก่แล้วก็เริ่มแห้งนะคะเขาก็จะมีแตกมีแยกออกลักษณะคล้ายๆกับกระเช้านะคะลักษณะคล้ายๆกับกระเช้าเล็กๆน่ารักนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะ ตอนนี้เขายังแถวนี้เขายังไม่เป็นลูกนะคะเขายังเป็นแค่ดอกอยู่ ต้องรอให้เขามีลูกมีอะไรเราจะได้เห็นลูกแต่ว่า อ่าเราจะมีลูกเก่าที่เราเก็บไว้นะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เขาก็มีสรรพคุณอยู่หลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็เป็นถือเป็นว่านชนิดหนึ่งได้ใบเขานี่ก็มีสรรพคุณทางยาอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะพาเราดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวบวบแล้วก็จะเป็นลูกแล้วนะเดี๋ยวจะได้กินบวบแล้วก็เราจะ หาไม้มาทำต่อเลยอ่ะค้างก็มันเรื่อยๆให้เขาเลื้อยนะคะถ้าเขามีที่เลื้อยเขาจะเลื้อยไปได้เรื่อยๆนะคะ ฝั่งนั้นก็รกนะรกนิดนึงแต่ดีว่าที่มีผ้าปู ผ้าปูก็จะพืชปูไว้อยู่นะคะ ตรงนั้นก็ยังนะต้องทำใหม่ตรงนี้มันล้มแล้วนะ ยังไม่พามุดเข้าไปนะคะต้นไม้อยู่ข้างในเยอะมากเลยต้นไม้ ไม้มงคลไม้สวยงามนะคะเราให้ทำเรียบร้อยก่อนเรา จะพาเข้าไปชมอีกทีนะคะ
การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง ในเช้าของวันใหม่ ชีวิตที่ต้องดิ้นรนต้องสู้ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ
เป็นไงบ้างคะสวนรกๆวันนี้ก็ดูคร่าวๆแค่นี้ไปก่อนนะคะ หน้าฝนก็จะลำบากนิดนึงเดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปนะเดี๋ยวพออ่า พอต้นบวบต้นอะไรมีลูกแล้วเดี๋ยวจะพาทำอาหารกินกันนะคะ อ่าสำหรับคลิปแรกนะคะสำหรับการกลับมาเจอกันอีกครั้งก็จะต้องอ่าก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านี้เราจะพาทำอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวหรือจะทำอาหารก็ต้องรอติดตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน
ฉัน
สวัสดีค่ะ
ตลอดไป การเดินทางเริ่มต้นอีกครั้ง ในเช้าของวันใหม่ ชีวิตที่ต้องดิ้นรนต้องสู้ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการสู้กันนะ สู้เพื่อความฝันสู้เพื่อคนที่เรารัก สู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อตัวเราเอง ท้องฟ้าในทุกๆเช้าไม่ได้สวยงามเหมือนเดิมทุกวัน แต่ความหวังและความฝันจะไม่มีวันเปลี่ยนเหมือนท้องฟ้าความหวังและความฝันจะสวยงามในใจฉันตลอดไป